บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า พัชรวรรณ ผู้ดัด ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทสวดการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สกเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควา สกเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินามาภลวา ปุริโสสัมมินชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิง เทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัปปะภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอันอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถิวะเนตานิคเหตวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปลิคัง อินทขีลังโอหะจมัตเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติ อัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยถาปิมยหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปรมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิมยหัง เอตระหิ อาจิกขิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะสาธุกัง มนสิกโรถะภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัตลีนา โลมสังหา โลมหังสาปิสัมพุโน โกธาตมนะสา สุธาวิปัสสนมาวิลา ภิญโญปัจจะสเตยตวา วเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธา สสเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสสานาทัสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสพาภุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สสเกสสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตายักขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิราติสหัสสายักขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายักขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตา ปัญจสตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโก เวปุลสะนิเวสนัง พิญโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะ ทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปจิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทมานามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสัง คตลัตโถ ทักขินาทักขิเนนะวิรุฬโก อชิ เมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา สัมมันตาจตุโรทิสา ภัททลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทมาคู จันทมาโน จันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเวทสุโตจะมาปลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐภูนาภสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหารันติ ทิพาพิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตนะมะชะปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชะราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาปิสมา อสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสห สตัญจะภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาพลิงเสนัง ลาหุภัทธมุปาคมุง สัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวา จันทมาปูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาปูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาปูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโถโสสโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสังกายา สัพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทนานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาภู สหภูเทวา ชลมัคคิสิขาริวะ อาริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิรังอาคู อาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสธากายา สัพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสมานา มนุสามนุสตมา คิทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายา สัพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณา อาคาอาคูเวคะนาสาสหะ โอทาตคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ยถานังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตทัสธากายา สัพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัปทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคู อะถาคู ปรนิมมิตา ทัสเสเต ทัสธากายา สัพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโน ชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะนะนามาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง ทัสเสเต สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนานะตวานิโน นามันวเยนะอาคันฉุง เยจันเย สทิสาสห ปวุฒชาติมขีลัง โอคตินะนะมัสวัง ทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสพรัมมโลกานัง มหาพรัมมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันทะทะคันหทะคันทะทะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิถะโกสินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหจะ สลังกัตตวนะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโต ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาสเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิภโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วิตราเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุง สเพวิชิตสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ